สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะฝึกอ่านภาษาไทยอีกรอบเลยนะคะ ก็วันนี้มีชื่อเอ่อมีเรื่องสั้นชื่อสะพานแห่งคำสัญญา ว้าว ชื่อน่ารักจังเลย โอเคนะคะ แนวคิดก็คือความเชื่อใจและการรักษาคำพูดที่สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ เรื่องย่อก็คือในหมู่บ้านที่ถูกแบ่งแยกด้วยแม่น้ำกลางใหญ่อะกว้างใหญ่ มีเพียงสะพานไม้เก่าๆที่ใกล้จะพัง ชาวบ้านต่างท้อแท้เพราะไม่มีเงินซ่อมแซม วันหนึ่งลูกลุงชวนช่างไม้เฒ่าผู้ไม่ค่อยมีใครสนใจ ได้เอ้ยไม่ค่อยมีใครสนใจ ได้ โอ้ยขอโทษนะคะอะไรนะเอ่อโอเคเอาใหม่นะคะสะพานไม้สะพานไม้เก่าเก่าที่ใกล้จะพังชาวบ้านต่างท้อแท้เพราะไม่มีเงินซ่อมแซม วันหนึ่งลุงชวนช่างไม้เฒ่าผู้ไม่ค่อยมีใครสนใจ ได้เอ่ยปากว่าผมจะซ่อมสะพานให้เสร็จ ถ้าทุกคนเชื่อใจผม ทุกคนหัวเราะเยาะแต่หนูเล็กเด็กหญิงตัวเล็กๆกลับเชื่อลุงชวน เธอช่วยลุงขนไม้เล็กๆทุกวันว้าวน่ารักจังเลยค่ะใช่ไหมคะคงเขาเป็นรากฐานโดยชวนชาวบ้านแต่ละคนมาช่วยกันชมที่ซ่อมซ่อมทีละน้อย แค่คนละแผ่นคนละตะปู สุดท้ายสะพานก็กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะเงินแต่เพราะคำสัญญาและความเชื่อใจที่ทุกคนมอบให้กัน ว้าว น่ารักมากก็คือจริงนะคะใช่ไหมคะทุกคน ใช่เลยค่ะ ถ้าทุกคนก็ช่วยกันก็สำเร็จได้ไม่ต้องใช้เงินด้วยค่ะ ข้อคิดก็คือคำพูดและความเอ่อคำพูดและข้อคิดก็คือคำพูดและความเชื่อใจมีพลังมหามหาศาลในการสร้างในอะไรนะคะ การสร้างอะไรสักอย่างสิ่งดีงามโอ้รู้คำศัพท์นี้ไม่รู้จักเลย อะไรคะขอ Google หนูใช้ Google แป๊บหนึ่ง Google Translate ว้าว อะไรนะคะหืม
การสร้างสรรค์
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 โอ้การสร้างสรรค์ creativity เหรอคะว้าว โอเคค่ะ ไม่รู้จักไม่รู้จักคำศัพท์นี้ คำพูดและความเชื่อใจมีพลัง พลังมหาศาล มหาศาลในการสร้างสรรค์สิ่งดีงาม ว้าว ความหมายลึกซึ้งนะคะ <laughs> คือใช่เลยค่ะ อืมบางทีถ้าทุกคนก็ช่วยกันก็ไม่ต้อง you know มันไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องอะไรค่ะ ว้าว สุดยอดมากนะคะทุกคนแล้วกับคนที่ดูนะคะ ถ้ามีใครดูแล้วก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าทุกคนคิดยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ดูนะคะ ขอบคุณที่ฟังค่ะ ขอบคุณที่ฟังแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ